เรียก
เนี่ย perk นี้เว้ย
ไม่เอาไปเหรอ
perk นี้ perk นี้ พอเวลาพอเวลาวิ่งแล้วเรากด E มันจะได้ sprint ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เว้ยเวลาสองวิแต่เพื่อมันจะ random เว้ยว่ามึงจะโดนปลดกำบัง หรือมึงจะได้สถานะเร่งรีบเร็วขึ้นอีกสองวิ หรือมึงจะ กรีด หรือมึงจะ ได้ของที่หายากคือระดับ item ระดับสีเขียวสีม่วงเลย
อ๋อคือ คือสุ่มสุ่มมามีทั้งโชคดีโชคร้ายถูกป่ะ
ใช่ ก็สุ่มเรื่อยๆอ่ะก็มันรี cooldown เรื่อยๆอ่ะ ก็คือมึงสุ่ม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 ได้เรื่อยๆอ่ะ เก็ตปะถ้าแบบเหมือนกูเป็นซัพพลายเออร์ให้มึงได้อ่ะ
หอถ่านหินนะดิ
เดี๋ยวกูเล่าเอง
ฆาตกรคงงงอ่ะเครื่องแรกเสร็จแล้วอ่ะ
แป๊บนึงนะตัน
โทษ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะโอเค
เครื่องแรกเสร็จ
อ่ะ
เฮ้ยฆาตกรไปไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ยแล้วเขายอกกันมาสามคน
ฆาตกร เอ เอฟ เค อะดิ
ไม่เป็นไรกูสุ่มเรื่อยๆกูได้ไฟฉายกูก็ส่องหน้ามันเรื่อยๆแค่นั้นแหละ
ฆาตกร เอ เอฟ เค ว่ะเพื่อน ชิวๆเลย
รู้ได้ไง
ก็กูเอา perk ไอ้นี่มาเว้ยถ้าปั่นไฟเสร็จจะเห็นฆาตกร สิบวินาทีแล้วกูเห็นฆาตกรแม่งยืนนิ่งไง
ไม่แน่ยืนนิ่งในตัวน่ากลัวเลย
ก็มันเป็นหมออ่ะ
อ๋อถ้าหมอเขาว่ากันไปยัง
ไปสปิน
กูไม่มั่นใจใช่หรือเปล่าแต่คิดว่าใช่นะหมออ่ะ
ไม่ใช่หมอเบเกอร์
เวเกอร์ เออ
ใช่
ใช่ อยู่ใน เอ เอฟ เค อะดิหนุ่มอ่ะ
ตรงนี้อาจจะมีโนวันก็ได้ทัน
มันกลัวที่ไหนอะ โอ้โห
มันไม่ตีอย่างเงี้ยน่ากลัว ถ้ามันตีไม่น่ากลัวหรอก
อุ้ย
นี่นี่เครื่องหลังฉันเครื่องหลัง
ตัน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 
<coughs>
เปิดกล่อง
เฮ้ย
ดูกรีดดูกรีดมันแรนดอมไง
อ่าจะให้นั่งสมาธิเหรอ โถ ไอเดมานามาเยมานามาเดมานามาเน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 มานา
ไปเดี๋ยวกูนั่งด้วยเดี๋ยวกูนั่งด้วยเดี๋ยวกูไปนั่งด้วย ไหนก็ไหนๆแล้วกูนั่งด้วยป่ะ ได้ครับครับ
อ้าว
ครับ
ทำไมหัวใจมันเต้นเร็วขึ้นวะ
ครับปลุกกันแล้วกันนะ มาแล้วมันมาแล้ว
โอ้
เอ๊ะใคร
ยโอ้ย
เอ๊ะ
อีกแล้วแบบนี้อีกแล้วไอ้กัดโดน
เอ้ยกันโดนคนเดียวเลย
ไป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  ไหนไหนบอกไม่เล่นวะไอ้เหี้ย <laughs> ใครสั่งใครสอนวะเนี่ย
มาปั่นเครื่องหน่อย
วางไว้วางไว้โอเควางกด R กด R กด R กด R
กดแล้ว
กด R ใหม่ไหนอะ อ่ะ
แม่งไล่ไอ้กัดที่สัตว์ ใครบอกไม่เล่น
เอาไอ้สัตว์ปั่นเครื่องเหรอ
อะไรอะไรอะไรกูเซียนตัวนี้กูเซียน ทำไรอ่ะมันทำไรอ่ะ เฮ้ยบ้าไปแล้ว
เจอกัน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 เลยเจอกันเลยไปไปเจอกัน
อ้าวโดนต่อย
โชคดีล่ะไอ้หนู
โอ้ shit
เจอกันเลยเจอกันเลยฝันดีฝันดีฝันดีเจอกันเจอกัน
โอ้ shit ไอ้เหี้ยเปิดประตูเลย ไอ้เหี้ย
ไอ้หนูโชคดีลูก
ขอเอาไปไหน
ขออนุญาตกินมาม่าไปหนึ่ง
ไอ้เหี้ย ไมเคิลเมเยอร์
ไม่ได้หรอ
จอแดนเหลืออะไรเออจอแดนจอแดนซื้อไม่ไม่เยอะไม่เอา
ดูดเลยเนี่ยดูด เอาไปดีดูดอะ
ไหนว่าสั่นไม่เห็นไม่เป็นไปเลยวะ
มันมันกำลังเดินตามใครอยู่ไม่รู้อะตักแตกตักแตกลงข้างล่างไปอะ ใครเล่นเดดบายเปล่า
ได้ครับ
ไมเคิลเมเยอร์ดูดกู
เออ อาจารย์ดูขวาไว้นะดูขวาไว้นะ
มันดูดกูแล้วมันดูดกูยับเลย
มาดูขวา
มันดูดกูยับเลย มันดูดกูเอากูเอาเลยเพื่อนโอ้ย
เอาเลยเอาเลยตามไป
สบายสบายสบายเราไปเครื่องล่างนะ
โอ้โหมันจะเอาคือกูดูดอย่างเดียวเลยเนี่ย
ไม่มานี่นี่ตามนี้ตามนี้
มันไปหาเครื่องที่เสร็จอ่ะมันวิ่งไปหาเครื่องที่เสร็จ
ไม่เป็นไรตอนนี้มันเป็น phase มันเป็น phase phase สองแล้วสบายแล้ว ซ่อมเลย
แป๊บแป๊บเดี๋ยวสักแป๊บเพลงขึ้นเชื่อกู
ไปขึ้นแล้ว phase สองอยู่ มัน phase สองมันมีเสียงหัวใจอยู่แล้ว
ที่นี่เขาบ่นกู
เฮ้ย โอ้โหยไล่เพื่อนมายันนี่เลยเนี่ย
เฮ้ย อยู่ซ้ายมือกูมันจ้องกูอยู่
ปาน
อะไร
โอ้ยอะไรวะน่ะอะไรวะน่ะ
ดูดจวบเลยนะตอนนี้ดูดจวบเลยนะปกกูใหญ่เลยนะ
กูว่า phase สามนานกูว่า phase สามยาวอ่ะมันดูดนานนะ
อย่าบอกนะว่า add-on แดงอ่ะ
กูก็คิดอย่างนั้นนั่นแหละ
มันดูดจูกูมันดูดจูกูมันกำลังดูดจุบจวบเลย มันตีกูทีนึง กูให้มันตีทีนึงไม่ไม่มันดูดมันดูดกู
สั่นมาสั่นมา
โอ้อยู่ด้านล่างว่ะมันอยู่ด้านล่างมันอยู่ด้านล่างบ้านใหญ่
ได้ได้ บ้านด้านล่างใช่ไหมตัวนะ
มาล่างบ้านใหญ่ถีบเครื่องไปแล้วอยู่กับเพื่อนด้วย
มันดูดมันดูดเพื่อนต่อมันดูดเพื่อนต่อ
เป็นไงล่ะ เอาเพื่อนโดนนะเจอในตู้ดิ
กูไม่เคยเล่นในตู้เลยเพราะกูไม่เคยเห็นตู้เลยประเด็นอ่ะ กูเลยไม่เล่น
โอ้โหใกล้ๆกูเลย
ใกล้กูเหมือนกัน
ซ่อมเลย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  ซ่อมเลยซ่อมเลยกูช่วยได้ช่วยได้ซ่อมเลย
กำลังดูอยู่ว่ามันไอ้นี่หรือเปล่าเฮ้ยมันไปหามันไปหาพวกมึงอ่ะมันดูดแล้วนะมันดูดแล้วนะโหดูดใหญ่เลยดูดใหญ่เลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาละงานเนี่ยมันไม่เอากูมันเอาเพื่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อนต่อ
มันซ่อมเลยซ่อมเลยกูกู support เพื่อนเอง
เสี่ยวฉิงชื่อเสี่ยวฉิง
เสร็จแล้วจ้า
โอ้มีล็อกตู้นะมีล็อกตู้นะมีล็อกตู้นะเครื่องกูเหลือครึ่งหนึ่งอ่ะ
หลุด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 
โอ้เชิด
โอเค แล้วใครไม่รู้แต่โอเค
กูว่านะน่าจะ add-on แดงแล้วเพื่อนทำอะไรวะน่ะเอ้า
อะไรของเพื่อนมันวะ
ไม่ได้
กูอยากรู้ว่าเพื่อนทำอะไรก่อนดีกว่า มึงไม่ปั่นไฟให้เสร็จอ่ะ
ซ่อมซ่อมไม่เสร็จไปเลย
เออ
ก็ไม่ได้
โดนล็อกเหรอ
มันล็อกเครื่องอ๋ออ๋อซ่อมเสร็จซ่อมเสร็จล็อกซ่อมเสร็จล็อก
เออบอกล็อกเครื่องอยู่เนี่ย
แล้วเครื่องที่มึงปั่นอยู่ไหนอะ
อยู่นี่อยู่นี่
อยู่นี่เราอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวกูปั่นเอง อยู่ข้างๆบ้านใหญ่อะเครื่องแรกที่จะปั่นปั่นเสร็จอะ
โอเค โอเคน่าจะพอรู้อยู่
อุ้ยเชี่ยมันมี perk ไอ้นี่ด้วย perk สั้นอะ
โอ้ยโอ้ยมันมาแล้วอีเหี้ย
วิ่งฉีกไปบ้านใหญ่เลยจ้า วิ่งฉีกไปบ้านใหญ่เลยจ้า
มันไล่มึงอยู่นี่ไอ้ปานไอ้ไม่ใช่ไอ้ตัน
มาเลยจ้ากูเองจ้า
ตรงไหนบ้านใหญ่เหรอ
กูเองจ้าแต่ตายจ้าอย่า
อยู่แถวบ้านใหญ่แถวบ้านใหญ่
มึงอยู่ไหน
มากำลังวิ่งเข้าบ้านใหญ่จ้า มาเลยจ้ามาเลยจ้ากูล้มไม้รอจ้า
ล้มไปเลยล้มไปเลยเล่นนานๆหน่อยเล่นนานๆหน่อย
วิ่งเข้าบ้านใหญ่จ้า
ไปแล้วไปเข้าบ้านใหญ่ไปแล้วนี่ เฮ้ยเครื่องเครื่องไอ้ป่านเครื่องเครื่องไอ้ตันจะเสร็จแล้วของกูอะ
ซ่อมเลยซ่อมเลย
แกเสร็จแล้วแกเสร็จแล้วหาหาหานี่เลย
ไปไปซ่อมเลยไปซ่อมเลย ตายจ้าล้มจ้าเอ้ยไอ้เชี่ย
มันแทงหลังเลยมันแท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 งเลย
มันสามารถจับอย่างนี้ได้เลยเหรอ โอ้แย่อันนี้แย่เลยอันนี้แย่เลย
แย่แล้วดิแย่เลยอันนี้แย่
เฮ้ย
แย่เลย
เลยอ่ะ
แต่มันลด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 ไปสองมันลดไปสองลดไปสอง
อันนี้แย่จริงแย่จริง
ซ่อมเลยซ่อมเลย
แย่เลยอันนี้แย่เลยที่พูดมาแย่เลย
แย่เลยอันเนี้ยอันนี้แย่จริง
<chuckles> แย่จริงเลยอันนี้แย่จริงเลย
เพื่อนกูลงไปนอนดิ้นนะดิ
อ๋อกูก็ กูก็ไม่แปลกใจที่เพื่อนหลบตู้ไอ้เหี้ย
กูว่าทำไมแม่งดูดนานๆดูดนานชิบหาย
อันนี้แย่เลยแย่กว่าทุกอันเลยอันเนี้ย
<laughs> โดนไปดิ
ไอ้เหี้ย
นอกจาก add-on จูดิตแล้วมันมาแล้วด้วย
ไม่มันมัน มันเหมือนมันมันถือมันถือแล้วมันแทงเลยเว้ย
เฮ้ยข้างกูโอ้โห ใช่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 เปิร์กเป็นงั้น ถ้าไม่หลบตู้ตายก็ดีกว่า
โดตันไปหนึ่งดอกไป
มึงไปซ่อมเลยมึงไปเปิดตู้เลย มันมันไปนั่นระวังตัน
เปิดประตูนะ
มันแทงกูแน่มันแทงกูแน่มันแทงกูแน่ ต้องหาตู้หลบ
เปิดประตูฟิลเออ
โอเคไม่เป็นไรอยากให้กูไม่ตาย
แต่มึงอยู่ใต้ดินนะเพื่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออไม่นะปาน
มามาส่ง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  มามาส่งมามาส่ง มามาส่งมามาส่ง
ไม่อ่ะ ไม่อ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs>
สั่นสั่น
มาล่าสารต่อ
สั่นสั่นสั่น
มันเห็นมันเห็นมึง
มันต้องเห็นอยู่แล้วล่ะ
ดึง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  ดึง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  ยังไงยังไง
อ้า
บอลโลไทม์
มันเอากูแน่
บอลรถทาง
ไอ้ปาน
อันเนี้ยเขาเรียกอันนี้เขาเรียกโมโลไทม์
ไอ้ปาน
โมลิเลยอ่ะโมลิฟาร์มอ่ะ
ไอ้เหี้ยปาน สี่
บอลโลทา
ลาก่อน
ง
ลาก่อนไอ้ปานเว้ย ศพมึงอะจะอยู่กูอีกนาน
ได้เลยเพื่อนรัก
<laughs>
บอลโลไท
ไปแล้วเจอกัน
ม์
Borrowed Time กูไม่มีเพื่อน
อ่า กดเลยเพื่อนกดเลยเพื่อนกดเลย
กูก็ว่าทำไมเฟสสามแม่งนานจังวะนานชิบหายเลย
ไอ้เหี้ย ไม่ไม่ถึงถึงถึงมันติด Borrowed Time อ่ะแต่มันทิ้งแทงทีก็ตบเลยเพ่ Borrowed Time
ไอ้เหี้ยกูกูคิดไว้แล้วว่า
Borrowed Time เมื่อไหร่เฮียกูไม่เอามาไงเวน
กูคิดว่ากูคิดไว้แล้วว่าแบบ เฟสเฟสสามแม่งนานมากกูเลยแล้วแบบเฟสสามแม่งนานมาก
add-on แดงคู่แน่ๆดูจากสภาพแล้ว
โคตรขี้โกงอ่ะมันเกิด
นี่ไงจริงๆด้วยเฮีย <laughs> โอ้โหหิบแต่ละอันมา